เขาก็เหมือนกันยามที่ห่างไกลอยากมีคนบอกคิดถึงกันว่า
องค์การบริหารส่วนตำบลประดู่ยืนได้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของแหล่งทรัพยากรธรรมชาติโดยส่งเสริมให้ประชาชนในขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประดู่ยืนที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครง
ท่านกำนัน ตำบลประดู่ยืน ท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ช่วย ท่านประธานสภา ท่านรองนายกทั้งสองท่าน
มีความยินดี นะครับที่ทางชุมชน แล้วก็ หน่วยงานต่างๆให้ความสำคัญกับ
สภาพแวดล้อมในชุมชนน่าอยู่ และประชาชนมีความรักความสามัคคีเกิด
กดให้หน่อย ลงไปไม่ได้
คือ สุดยอดจริง